สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวนะครับเป็น สินค้านะครับ ก็คือเป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับแบบสเกล นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อของ XK นะครับในรุ่น EC 145นะครับ รหัส K124 นะครับ นะฮะก็จะเป็นระบบ 6 Channel นะครับ เป็น brushless นะครับมอเตอร์ brushless นะครับ บินทั้งโหมดระบบ 3D แล้วก็ระบบ gyro 6 แกน system นะครับ นะฮะเลือกได้นะครับว่าเราจะบินใน 3D นะครับ 3D ก็คือในการบิน เล่นท่าต่างๆ ตีลังกาพลิกไปพลิกมานะครับ หรือเป็นการเล่นท่าทางนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโหมด gyro 6G ก็คือเป็นระบบ gyro 6 แกนนะครับ ก็คือบิน ใช้ระบบ gyro ช่วยนะครับ ก็คือบินในโหมดปกตินะครับ มันจะทำให้ทรงตัวนิ่งมากนะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ คือตัวนี้มันจะเป็นมอเตอร์ซึ่ง มีรอบจัดแล้วก็ทนความร้อนนะครับ อายุการใช้งานมันยาวนานนะก็คือมันไม่มีแปรงถ่านนะครับ เป็นมอเตอร์ชนิดแบบลูกปืนนะครับ ตัววิทยุนะครับ มันสามารถที่จะไป เชื่อมต่อกับพวก receiver Futaba นะครับได้นะครับ หรือไม่ก็ใช้รีโมท Futaba นะครับตระกูลพวก T6 ขึ้นไปอ่ะพวกที่เป็น 2.4 อ่ะนะครับ ก็สามารถที่จะมาบายเข้ากับตัวฮอตัวนี้ได้เช่นกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคนะครับ มิตินะครับ ความยาวนะครับ ใบพัด จนถึงตั้งแต่ใบพัดในส่วนหน้านะครับ ยืดสุดจนถึงส่วนหางนะครับ ก็ 250มิลลิเมตร นะครับ ความสูง 77มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างในแนวขวางนะครับ 232มิลลิเมตรประมาณนี้ นะครับ รายละเอียดก็ตามนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับใช้ 3.7 โวลต์นะครับ ที่มีมาให้นะครับก็จะเป็น 3.7 โวลต์ 700 มิลลิแอม 25C นะครับ เป็น LiPo นะครับ แต่ถ้าซื้อแบตเตอรี่เสริมนะครับ มันจะไม่ได้ตามตรงสเปค ที่ระบุไว้นะครับ ก็คือมันก็อาจจะประมาณ สัก ที่มีนะครับ แบตเตอรี่ที่มีโดยทั่วไปส่วนมากจะเป็น 800 แอมป์หรือไม่ก็ 1,200 แอมป์นะครับ แต่ถ้า 1,200 มันจะยัดเข้าช่องไม่ได้ คุณจะต้อง ดัดแปลงในที่วางแบตเตอรี่ใหม่นะครับ แต่ถ้า 800 ก็พอยัดเข้าได้อยู่ก็จะฟิตๆหน่อย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาแกะกล่องให้ดูนะครับ นะฮะแกะกล่องออกมานะครับอันนี้ก็จะมีคู่มือนะครับ ส่วนมากก็จะไม่มีใครได้อ่านกันสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะรีวิวนะครับในส่วนที่สำคัญนะครับในการประกอบหรือการทดสอบให้ดูนะครับแล้วก็อธิบาย ในเบื้องต้นให้ดูนะครับรายละเอียดมันไม่มีอะไรมากก็ดูรีวิวกับคำอธิบายผมไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ การรีวิวผมก็จะเน้นบ้านๆนะครับวางกับพื้นเลยนะครับไม่จัดฉากสวยหรูอะไรทั้งนั้นนะครับ เน้นความเข้าใจง่ายนะครับในกล่องบรรจุภัณฑ์จะมี3กล่องย่อยอยู่ด้านในนะครับตัวนี้จะเป็นกล่องในส่วนของตัวฮอนะครับ กล่องนี้ก็คือ parts kit parts kit คืออะไร parts kit นั่นคือ parts แปลว่าอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็คือ อุปกรณ์เสริมนะครับ แบตเตอรี่นะครับกับที่ชาร์จนะครับมีมาให้อยู่นี่ อันนี้จะเป็นชุดหาง นะครับซึ่งไปต่อเข้าตรงหางตรงเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด อะไหล่ใบพัดสำรองนะครับมีมาให้8ใบพัดเนี่ยมีมาให้8ใบก็คือใบพัดที่จะใส่บิน4ใบแล้วใบพัดสำรองอีก4ใบ ใบพัดหาง1ใบ ไขควงนะครับเป็นหัวแม่เหล็กนะ4แฉก1ชิ้น main gear 1ชิ้น หกเหลี่ยมนะครับสำหรับขันน็อตสกรูใบพัดนะครับแล้วก็มีน็อตสกรูใบพัดให้อีก4ตัวนะครับ มันก็จะถูกซีลมาแบบนี้นะครับ แต่ทุกคนนะครับเวลาผมก่อนส่งผมจะต้องแกะนะครับเอาใบพัดมาใส่และ test ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นทุกลำที่ส่งถึงมือลูกค้าจะมีรอยแกะนะครับจะมาว่าแกะแล้ว ส่งให้ไม่ได้นะเพราะทุกลำต้อง test นะครับผมเนี่ยอย่างแบตเตอรี่อย่างเงี้ยผมยังต้องแกะเลยแกะออกมาชาร์จ test นะครับก่อนส่งนะครับมันต้องทำอย่างนั้นนะฮะ จะไม่มีแบบของใหม่ไร้แกะไร้ริ้วรอยเลยเป็นไปไม่ได้นะครับผมต้องแกะโอเค ไปนะครับกล่อง parts kit อันนี้ก็จะเป็นฮอนะครับ ครับอันนี้เป็นตัวฮอโอเคเดี๋ยวค่อยมาอธิบายเจาะลึกอีกทีนึง เดี๋ยวมาแกะตัวนี้นะครับ อันนี้คือรีโมทคอนโทรลนะครับ หรือวิทยุนะครับ ครับเดี๋ยวขอจัดระเบียบก่อนนะครับ จะได้มีที่วางมันจะได้ไม่เกะกะ โอเคนะครับ ได้มีที่วาง ครับวิทยุนะครับเป็น XK ในรุ่น X6 นะครับมันสามารถที่จะปรับฟังก์ชันได้มากมายเลยสำหรับเอาไปต่อยอดในการเล่น อุปกรณ์อื่นๆนะครับ นะฮะตัวนี้จะสามารถใช้กับเฮลิคอปเตอร์ของ XK นะครับที่เป็น6 Channel นะครับใช้ได้ทุกรุ่นนะครับสมมุติว่าเราซื้อตัวนี้ไปแล้วปุ๊บ เราอยากเล่นพวก K120 K123 K110 เราไปซื้อเฉพาะลำเปล่ามาเล่นได้เลย นะครับ ปุ่มพวกนี้ก็จะเป็นพวก idle ในการปรับโหมดบินต่างๆนะครับ นะฮะในคู่มือมันจะมีบอกละเอียดนะครับว่า ปุ่มไหนใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวฮอนะครับ ก็จะเป็นเบสนะครับ4อันนะครับซึ่งควบคุมด้วย servo นะครับ ถ้าคนไม่รู้หรือว่ามือใหม่แบบดูแบบ ไม่เคยเล่นมาเลยอะดูผ่านๆแล้วมาเจอคลิปผมอะอาจจะบอกว่าตัวนี้มันแพงเล็กกระติ๊ดเดียวแต่แพง แต่ที่จริงอะถ้าเขาแบบ เล่นประจำอะเขาจะรู้ว่าแพงเพราะอะไร นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่รู้ก็ศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว บอร์ด control นะครับประมาณนี้นะครับควบคุมด้วย servo นะครับตัวนี้ก็ใช้มอเตอร์ brushless นะครับ ตัว body เป็นพลาสติกนะครับบางๆนะครับมันจะ ค่อนข้างเบาหน่อยนะครับ ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับตกคือแตกพังเลยอะนะครับเสียตังค์ซ่อมหลายบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะครับใบพัดเดี๋ยวก็แกะมาประกอบนะครับ ครับ ก็แกะออกมาใช้4ใบ หกเหลี่ยม นะครับ แล้วก็น็อตตัวเนี้ย รักษาเท่าชีวิตนะครับอย่าไปทำหายนะครับเวลาแกะออกมาเปลี่ยนใบพัดเนี่ยอย่าทำหายนะครับวางให้มันเป็นที่เป็นทางนะครับได้ไม่หาย เพราะว่ามันแพงอยู่นะครับ มันมีแถมมาให้ชุดเดียวด้วยในกล่อง นะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบคาโนปี้กลับเข้าคืนก่อน ชิ้นงานสวยนะครับ ถูกใจนะครับใครเห็นก็ชอบแต่ราคามัน เป็นที่จับต้องได้ยากนะครับลำนี้ถ้าบอก ไปเนี่ยนะครับ เกือบ 5,000 นะครับ 4,000 4,800 4,900 นะครับประมาณนี้นะครับ ขายอยู่ก็ 4,850 นะครับ ก็แพงอยู่ ไม่ได้ว่าขายแพงนะครับของมันแพงอยู่แล้วนะครับ เราเป็นตัวแทน เราก็ ถามว่าซื้อมาเราจะขายเท่าทุนเหรอ ถูกไหมทุกคนต้องทำกำไรหมดนะครับ ลูกค้าหลายคนนะทักเข้ามาแล้วก็บอกว่าผมบริการไม่ดีไอ้ถามว่าบริการไม่ดีอ่ะบริการแบบไหน ได้ซื้อของผมหรือยังบอกผมบริการไม่ดี นะครับ ใครซื้อของผมบริการดีหมดนะครับ แต่ที่คนที่ว่าผมบริการไม่ดีคือยังไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็มาถามคำถามแบบไม่น่าถามอ่ะ พอผมตอบไม่ดีนั่นแหละก็ว่าผมบริการไม่ดี คุณยังไม่ซื้ออ่ะ ผมต้องบริการอะไรมากมายอ่ะ ถามผมถามได้แต่แบบ คำถามเดิมๆทั้งปีทั้งชาติอ่ะไม่ซื้อสักทีอ่ะ ใครก็รำคาญทั้งนั้นนะครับขนาดไปถามมั่วๆซั่วๆตามเพจไลฟ์สดเขายังด่าเอาเลย ถ้าภาษาอะไรผมจะไม่พูด ทุกคนพูดหมดนะครับ ผมเน้นรีวิวแล้วก็พูดกันแบบตรงๆผมไม่ชอบคนแบบ ถามแบบล่ำไรอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งคำถามมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ความรู้หรือความเข้าใจมันเริ่มจากการเราศึกษาหรือดูนะครับ YouTube เนี่ยเขาทำมาเพื่อให้ดูให้เรารู้แล้ววิเคราะห์ ดูแล้ววิเคราะห์นะครับ เราก็อย่าไปขันมันแน่นนะครับมันต้องมีแรงเหวี่ยงหรือแรงสวิงหน่อยนะครับ ถ้าเราขันมันแน่นเนี่ยเวลาเราบินแล้วใบพัดมันขยับคืนจุดศูนย์กลางไม่ได้มันจะสั่น ก็พอประมาณไม่ให้มัน แน่นมากมันต้องขยับได้ การตั้งเบส โอเคขนาดนี้พอประมาณ มา รีโมทคอนโทรล ใช้ถ่าน 1.5 โวลต์นะครับ 2A นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยถ่านผมก็โคตรเก่าอ่ะ ใช้รีวิวหลายรุ่นมากนะครับ ใช้กันเป็นปีๆ ซื้อไปอย่าไปเอาถ่านเก่าไปเล่นแบบผมนะ เน้น ถ่านดีๆเลย alkaline เลยยิ่งดีครับ นะฮะประกอบแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะ โอเคไอตัวฟินหาง ตัวนี้ ผมไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับ เพราะว่ามันใส่มันไม่ได้มีผลต่อการบินนะครับแต่มันใส่เพื่อให้มันครบ สมบูรณ์นะครับสวยงามประมาณนี้เอง รวมด้วย ขันเข้าอีก โอเคใช้ได้ นี่นะครับแบตเตอรี่ LiPo 3.7 โวลต์ 700 มิลลิแอมนะครับถ้าซื้อแยกก็น่าจะเป็น800นะครับใส่ได้อยู่ เนี่ยครับก็ใส่แบตเข้าไป อันเนี้ย700มันจะหลวมๆจะมีที่ว่างอยู่ประมาณ 2-3 มิลนะครับแต่ถ้า800แอมป์ก็ฟิตเปี้ยเลย นะครับ แต่บินได้ปกติ นะครับเสียบเข้าไปปึ๊บ เสียบแบตแล้วปึ๊บวางกับพื้นนะครับ เสียบแบตแล้วก็ประกอบ นะครับ เสียบแบตแล้วประกอบวางกับพื้นนะครับให้ ไจโรมันเซ็ตนะครับจำ พื้นที่ นะครับ ถ้าก่อนเราเริ่มบินเนี่ยถ้าเราเสียบแบตเราวางพื้นที่เอียงปุ๊บพอเราบินขึ้นฮอมันก็จะเอียงถ้าเราวางพื้นที่ระนาบตรงฮอมันก็จะบินตรง นะครับจากนั้นก็เปิดรีโมทนะครับ เปิดรีโมทปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อเลยนะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ เป็น servo นะครับในการเลี้ยวเนี่ยนะครับสังเกตเห็นไหมใบพัดมันจะขยับ แยกชิ้นส่วนกันนะครับ ทำแบ่งกันทำหน้าที่ นะครับ โอเคเห็นเล็กๆพริกขี้หนูนะครับ บินได้สุดยอดนะเดี๋ยวผมจะบินให้ดู แค่พื้นฐานพอนะครับบินพื้นฐานก็ยากแล้วนะครับไม่ตีลังกานะครับผม โอเค นะครับเห็นไหมลมแรงๆนะ เล็กๆแต่สู้ลมได้นะครับ เพราะว่ากำลังของมันนะครับมอเตอร์มันแรงมากนะฮะฟังเสียงดิ มันเหมาะกับอะไรนะครับฮอแบบนี้นะครับหนึ่งจอดโชว์ หรือบินสวยงามนะครับ บินสวยงามได้บินผาดโผนได้นะครับแต่ผู้เล่นก็ต้อง เรียกได้ว่ามีความชำนาญนะครับ ต้องผ่านการฝึกฝนอย่างดีนะครับเพราะว่าตัวนี้ ถ้าคนแบบมือใหม่ๆแบบไม่เคยเล่นเลยแบบอยากเล่นชอบเครื่องบินบังคับอยากเล่นมีตังค์ซื้อมาเล่นเรียบร้อยครับ นะครับ ราคาเฉียด 5,000 เนี่ยหายแวบไปกับตาเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง มีการฝึกฝนนะครับหรือผู้เล่นที่ชำนาญ พอควรนะครับผม ครับเห็นไหมสวยไหมล่ะ ถามว่าบินได้ไกลไหมไกลครับ รีโมทตัวนี้มันสามารถที่จะส่งกำลังส่งเนี่ยได้เกือบ500เมตรนะครับ รัศมีของรีโมทเนี่ยได้ไกลถึง500เมตรนะฮะ แต่ฮอลำขนาดนี้ เราจะบินถึง500เมตรคือหรือนะครับ เนี่ยแค่นี้เนี่ยประมาณ20เมตรเนี่ยมองเห็นไหมล่ะ เนี่ยแค่นี้ราวประมาณ20เมตรเนี่ย เสมอเสาไฟเนี่ย แล้วก็บังคับยากแล้วมองไม่เห็นแล้ว นะครับโหบินดีมาก ตอบสนองมันตามมือนะโยกมันไปเลยเนี่ย โอเคนะครับก็พอประมาณนะครับกับการรีวิว นะครับผมเป็นคนพูดตรงๆนะครับใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบไม่ต้องดูผมนะครับ โอเคนะครับผม นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับฮอตัวนี้นะครับติดต่อได้ทาง ID Line เบอร์โทรที่ลงไว้ นะครับก็ราคาแจ้งไว้ที่คลิปแล้วกันนะครับประมาณ 4,850 นะครับ โอเคครับผม